สวัสดีครับพ่อผมตั้มจากช่อง สาม นาทีนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงตัวของการที่อเมริกานะครับทำการถมเงิน หรือเรียกว่า QE นะครับแล้วทีเนี้ยกองทุนไหนมั่งที่จะได้รับผลนะครับทำให้กองทุนนั้นนะมีการวิ่งหรือว่าการเรียกว่ามีการมูลค่าเพิ่มมากขึ้นนะครับผม ต้องออกตัวก่อนนะครับคลิปนี้จะมีความเห็นส่วนตัวผมพอสมควรนะครับไม่ได้เชียร์ซื้อเชียร์ขายไม่ได้รับเงินอะไรทั้งสิ้นนะครับผมเอาเป็นข้อมูลนะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีกับการลงทุนนะครับผมอ่ะก่อนอื่นนะครับคลิปนี้จะพูดถึงสองกองทุนนี้นะครับผมก็คือตัวของ Tisco นะครับผม แล้วก็ตัว King White นะครับ US Bank นะครับผมอ่ะทั้งสองตัวนี้จะมีความเหมือนแตกต่างยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ขออนุญาตสลับหน้าจอนะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายผมจะมีตารางนี้นะครับก็จะมาพูดถึงตารางนี้นะครับผมมีการเปรียบเทียบอะไรต่างๆก่อนอื่นก็จะมาเล่าเนื้อหากันก่อนนะครับผม ก่อนอื่นนะครับทุกคนก็จะรู้ว่า อ่าอเมริกาเนี่ยจะมีการทำ QE หรือว่าการที่เขาพิมพ์พิมพ์แบงก์ออกมาแล้วก็ช่วยเศรษฐกิจนะครับต้องเข้าใจว่าตอนนี้ โลกเจอกับโควิดนะครับผมแล้วทีเนี้ย เมื่อเจอกับโควิดเนี่ย แต่ละประเทศเขาก็จะมีวิธีในการที่จะพยุงเศรษฐกิจของเขานะครับผมอเมริกาเนี่ยก็เป็นประเทศหนึ่งที่ทำการ QE หรือว่าพิมพ์เงินออกมาเพื่อพยุงเศรษฐกิจแล้วทีเนี้ยมันเป็นวิกฤตระดับโลกแน่นอนว่าเขาต้องพิมพ์เงินออกมาอย่างที่เรียกว่ามหาศาลมากนะครับผม จากตอนนี้ที่ผมดูในส่วนของกราฟเนี่ยครับผมจะเห็นว่าอเมริกาเนี่ยพิมพ์เงินออกมามากไม่ต่ำกว่าแปด แปดล้านนะครับผมคือเรียกว่ามโหฬารมากนะครับผมทีนี้ ผมไปดูมันไม่ใช่แค่ อเมริกานะที่ทำ QE ออกมานะครับ มันก็มีประเทศอื่นที่ทำ QE ด้วยนะครับผมอย่างตอนนี้เขาก็มีตัวเลขมานะครับ ตัวเลขของการทำ QE เนี่ยผมหาแต่ละเว็บไซต์เนี่ยไม่เท่ากันแต่ว่าอนุมานได้ว่าเยอะนะครับผมอย่างตอนนี้ที่ผมเอากราฟมาเนี่ย มีตัวเฟดนะครับก็คืออเมริกา Bank of Japan ก็คือ บี โอ เจ นะครับของญี่ปุ่น ยุโรปก็ทำ QE นะ อังกฤษก็ทำ QE นะครับผมไม่ใช่แค่อเมริกานะครับจะเห็นว่า ประเทศใหญ่ๆก็ทำ QE กันเยอะมากนะครับผมแต่ว่าที่ได้ผลที่สุดผมคิดว่าน่าจะเป็นอเมริกานะทีเนี้ย ทีนี้พอ ทำ QE อย่างเงี้ย ผมก็ทำการไป search ดูนะครับผม search ดูใน search ข้อมูลมาจากตัวของ Finofina นะครับผมสามารถ search ได้นะครับผมก็ เงื่อนไขในการ search ของผมก็คือว่าเป็นหุ้นอเมริกานะครับผมแล้วก็ไม่จ่ายปันผลแล้วก็ผลตอบแทนหนึ่งปีเนี่ย มีประมาณกองทุนไหนที่เข้าตามั่งนะครับ ก็ search มาก็จะเจอว่ากองทุนหลายกองทุนเลยนะครับผมไม่ว่าจะตัวของ King White เอส ซี บี นะครับผม ที ยู อี คิว นะพวกนี้ ทีเนี้ย ผมก็มาสะดุดตาอยู่สองกองทุนนะครับผมก็ตัว King White นะครับ US Bank A ตัวเนี้ย แล้วก็ตัว Tisco นะครับ ที เอส ยู Fin นะครับ ขีด A นะครับสองตัวเนี้ยซึ่งทั้งสองกองตัวเนี้ยพอผมตามเข้าไปดูในไส้นะครับก็พบว่าทั้งสองกองทุนเนี้ยลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวกับด้านธนาคาร Finance แล้วก็ด้านประกันนะครับซึ่งเกี่ยวกับด้านการเงินล้วนแล้วเนี่ยผลงานของปีหนึ่งเนี่ยเขาก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมอย่างตัว King White เนี่ยก็มาอันดับหนึ่งนะครับผม ตัวนี้เลยนะครับ ทีนี้ เราก็จะมาดูกันว่าไอ้ทั้งสองกองทุนเนี่ย มันลงทุนยังไงมั่งนะครับผม ในส่วนของตัว King White นะครับผม ก็ถ้าดูในส่วนของกราฟนะครับ ของกราฟนะหนึ่งปีเนี่ยก็ถือว่าขึ้นมาเยอะนะขึ้นมาเยอะนะครับ ทีนี้พอร์ตการลงทุนนะครับเขาก็ลงทุนในเงินฝาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทีนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปตามไปดูในส่วนของ ชีตกันดีกว่านะครับผมอ่ะ ถ้าบลจ. King White นี่ถ้าใครยังไม่ คุ้นเคยนะครับรู้สึกว่าเขาจะไปซื้อของ Manulife นะ ถือหุ้น Manulife นะครับแล้วก็มาเปิดตัว King ไว้นะผมก็เพิ่งเคยได้ยินมา สองสาม รอบนี่แหละ กองทุนนี้นะครับเป็นกองทุนที่เรียกว่า Feeder Fund นะครับผมก็คือว่า ตั้งกองทุนมาแล้วก็เอาเงินลงทุนเนี้ยไปลงทุนต่อในกองทุนนะครับผมเป็นกองทุนที่ไม่จ่ายปันผลนะ ไม่จ่ายกันผลนะครับผม โดยที่เขาไปลงทุนในตัวของ Manulife นะครับผมกองทุนนี้ Manulife นะครับผม อ่า Advanced Fund นะครับตัวนี้ ทีนี้ ความเสี่ยงอยู่ที่เท่าไหร่นะครับความเสี่ยงสูงอยู่แล้วครับอยู่ที่เจ็ดนะความเสี่ยงสูงนะ ความผันผวนของผลดำเนินงานก็อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงมากนะ แล้วก็ความเสี่ยงของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับก็อยู่ที่ผู้จัดการกองทุนว่าจะกันไม่กันนะครับผมทีนี้การกระจุกตัวก็ง่ายๆก็ อยู่ในธุรกิจการเงินเลยนะครับผมความผันผวนนะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะผันผวนสูงนะโอเค โดยที่ถ้าผมเข้ามาดูในส่วนของสินทรัพย์เขานะครับผมก็ส่วนมากก็เป็นบริษัทหลักทรัพย์บริษัทด้านการเงินนะตามที่เขาบอกล่ะครับผม โดยค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับผมอ่ะขอดูตารางเลยแล้วกันนะ ค่าใช้จ่ายนะครับผม ค่าใช้จ่ายในการซื้อขายอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับ เปอร์เซ็นต์ ค่าจัดการนะ หนึ่งจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โดยรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โดยใช้เงินลงทุนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ครั้งแรก หนึ่งหมื่น บาทนะ ครั้งแรก หนึ่งหมื่น บาท ครั้งต่อไปก็ รู้สึกว่า จะไม่กำหนดนะ ไม่กำหนดนะ ไม่กำหนดนะครับผม ซึ่งก็ถือว่าสูงพอสมควรนะ แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าได้ผลตอบแทนมาก็โอเคนะครับ โดยผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปีอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ผมนำข้อมูลมาจากตัวของชีตเขานะ โอเคนะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูส่วนของตัว Tisco กันนะครับ Tisco นะครับ Tisco ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็น Feeder Fund ก็คือเอาเงินลงทุน เอาเงินของเราเนี่ยไปลงทุนต่อนะครับผม โดยตัวเนี้ยเขาก็จะไปลงทุนต่อในส่วนของที่ กองทุนที่ชื่อว่า เดี๋ยวผมหากองทุนก่อนนะ กองทุน นะครับ อ่ะ ดูส่วนของความเสี่ยงก่อนแล้วกัน ความเสี่ยงนะครับ ความเสี่ยงสูง ความเสี่ยงเท่ากันล่ะนะครับผม โดยความผันผวนก็อยู่ที่ห้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ผันผวนสูงนะ การกระจุกตัวของผู้ออกตราสารรวมนะครับ ก็อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้การกระจุกตัวก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ความกระจุกตัวแล้วก็ความเสี่ยงสูงก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอัตราแลกเปลี่ยนก็ อยู่ที่ดุลพินิจนะครับผม ไอ้ส่วนเนี้ยผมว่าไม่ต่างกัน ทั้งสองกองทุนไม่ต่างกันนะครับผม รู้สึกว่าจะลงทุนในตัวของกองทุนที่ชื่อว่า Financial Select Sector นะครับผม ตัวนี้ เอส พี ดี นะครับ Fund นะครับผม รู้สึกว่าจะเป็น Sector ของด้านการเงินนะ ถ้าไปดูในส่วนของสอดไส้จริงๆนะครับ ก็จะมีชื่อบริษัทที่เราอาจจะคุ้นหูนะ อย่าง Berkshire Hathaway ก็คือของคุณ ปู่ Warren Buffett นะครับ เจ พี Morgan Bank of America นะครับ Wells Fargo รู้สึกว่า Wells Fargo นี่ก็คือธนาคารใหญ่ที่ Berkshire เคยถือหุ้นอยู่นะครับผม Citibank นะครับผม American Express BlackRock พวกนี้หรือว่า Goldman Sachs พวกนี้ ก็เป็นส่วนที่เราคุ้นหูอยู่แล้วนะครับผม ทีนี้ในส่วนของค่าใช้จ่ายขอเปิดตัวนี้แล้วกันนะครับ ค่าใช้จ่ายในการ ซื้อขายนะฮะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่าจัดการอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมทั้งหมดก็อยู่ที่ สามจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ใช้เงินลงทุนอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทต่อครั้งนะครับ ผมไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทนะ โดยผลดำเนินงานย้อนหลังอยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ในส่วนนี้นะครับ อ่ะในส่วนนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นความเห็นผมนะครับ ในส่วนของกองทั้งสองกองทุนเนี้ยผมมองว่าดีอยู่แล้วล่ะ โดยที่ถ้าเราคิดธีมอย่างนี้ก็คือว่า แน่นอนว่าการที่อเมริกาลง QE นะลงเยอะก็จริง เขาอาจจะหยุดลง QE ก็ได้ แต่ว่าก่อนที่เขาจะหยุดเนี่ย ผมมองว่าเงินนะมันถูกกระจายหมดแล้ว ทีนี้พอทุกครั้งที่เขาทำ QE อ่ะเขาก็ต้องทำผ่านบริษัทที่เกี่ยวด้านการเงินธนาคารพวกนี้แหละคอยไปซื้อตราสารหนี้เรือต่างๆ หรือว่าเอาเงินไปปล่อยกู้พวกนี้ ซึ่งบริษัทพวกนี้ก็จะได้รับผลอานิสงส์อันดับแรกเลยนะครับผม ทีนี้ผมมองว่าโควิดมันมันยังไม่จบ ผมมองว่ายังไงอเมริกาก็ต้องถม QE อีกนะ ถึงแม้จะบอกว่าชะลอหน่อยแล้วกัน แต่ว่าผมคิดว่ามันยังไม่ชะลอหรอกผมมองว่าในรอบ สี่ ปีนี้ตราบใดที่โควิดยังไม่จบอ่ะ เขาต้องถม QE แน่นอน แล้วก็กองทุนทั้งสองกองทุนนี้ก็น่าจะไป ก็น่าจะได้รับผลที่ดีนะครับผมสำหรับใครที่อาจจะมองว่าเอยกองทุนอเมริกาเบื่อแล้ว มองกองทุนแบบหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ US US ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อย ตัวเนี่ยมีแล้ว หรือว่าไปลงทุนในหุ้น tech พอแล้ว หรือว่าลงทุนในตัวของ Healthcare พอแล้ว ผมว่าลงทุนในด้านของที่เป็นด้านการเงินอะ Financial เนี่ย ก็น่าสนใจนะ ผมมองว่ามันเป็นเหมือนน้ำซึมบ่อทรายอะผมก็รู้สึกชอบสองสองกองทุนเนี่ย แต่ว่าก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลไว้แล้วกันนะครับผม จะซื้อไม่ซื้อก็ตัดสินใจแล้วกัน ในส่วนของผมผมก็เล่าตามเนื้อผ้า แล้วก็เป็นข้อมูลแล้วกันนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วก็ต้องขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมนะครับ แล้วก็ถ้าชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์มาได้สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับด้านไหนก็อย่าลืมติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ